นะฮะ <laughs> แม่จ๋าพ่อจ๋ากรีดในใจจ้าแม่จ๋ากรีดในใจเนาะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วทุกคนในห้องส่งต้องปรบมือดังๆต้อนรับพร้อมกันดีไหมคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะพูดกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะไลน์บอกกันถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆต้อนรับแกสคนพิเศษเข้ารายการเจาะลึกเจาะลึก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 เฮ้ยหล่อมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โทษนะคะเรียกมาร้องเพลงหรือว่ามาเล่นหนังแขกคะอ่ะเอาแล้วแต่คุณจะนั่งแล้วกันดิฉันนั่งนี่อ่ะสวัสดีค่ะเข้ารายการเลยแล้วกันไอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เพลงมาแล้ว อ่ะเบรกก็ได้อ่ะ เกสคนพิเศษของเรานะคะวันนี้เจอกันกับศิลปินเจ้าของซิงเกิลนี้เลยค่ะ อะไรนะ
เอา
ซิงเกิลอะไรนะ
ค่าน้ำนม
โอ้ ค่ะน้ำนมแม่นี้เราจะเป็นรายการยังไม่ได้ให้นั่งค่ะ
เอาแล้วครับผม
ทักทายคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแฟนๆของ
ค่ะ
Isuzu โค้วยู่ฮะสาขาโกสุมพิสัยที่นี่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่ห้องส่งแห่งนี้ที่ที่โชว์รูมแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหอยากจะไปใจจริงอยากจะเข้าไปสิงร่างของแต่ละท่านเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้คุณหล่อมากเลยนะคะ
โอ้โหขอบคุณครับผม
โอ้โห
เออผม
เป็นไร
เหมื่อยแอ้แร่มากเลย
ทำไมคะทำไมถึงเหนื่อย
นั่งรถนาน
นั่งรถนานแล้วเมื่อกี้วิ่งเหนื่อยไหม
ไม่
เอาอีกไหม
เหนื่อยพอแล้ว
ยินดีต้อนรับแขกคนพิเศษของเราค่ะนี่คือรายการเจาะลึกมีท่านะคะเจาะลึก
เจาะลึกเจาะ เจาะลึก
ลึก ลึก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 ลงไปทำอีกสิ
โอ้โห
ไม่ได้หรอ
อย่าลึก ลึกมากไม่ได้
อ่านั่งเลยแล้วกันอ่ะยินดีต้อนรับคุณตรีชัยณรงค์แกมมี่โก
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะฉันนั่งตามสบายค่ะ อืม
โอเคครับ
รายการเจาะลึกของเรา อ่า วันนี้เป็นกันเองค่ะเราเป็นกันเอง <laughs> คุณตรีดิฉันถามหน่อย
ว่ายังไงครับ
เอาขนมจีบซาลาเปาไหมเอาดีๆสบายขนาดนี้ว้ายทำไมหวอออกเหรอฮะหวอพี่ออกเหรอพี่ไม่ได้ใส่อะไรค่ะ
เอาฮะ สบาย
เออไม่ได้ใส่อะไร
ไม่เขาเมื่อกี้เขาบอกเขาเห็นกกน
ฮะ ไม่ไม่ได้ใส่
เอาเหรอไม่อ๋อ
เออไม่ได้ใส่เอานั่งเลยแล้วกันค่ะจะนั่งจะนอนนะคะเรามาพูดคุยกันทักทายกับทุกท่านตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิ
ครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตอ่านคอมเมนต์บ้าง
อ้าว คุณอ่านเลย
นะฮะสวัสดีพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
มีคำถามอะไรหรือเปล่าวันนี้
มีคนถามมาค่ะ
ถามมาว่าอย่างไรครับ
น้องตรีใส่กางเกงในสีอะไรอุ๊ยอย่าถามอย่างนี้มานะที่ฉันอยากถามเหมือนกันนะคะน้องตรีใส่กางเกงในสีอะไรมาอ่ะตอบเลยค่ะ
ไม่ได้ใส่เหมือนกันครับ
เดี๋ยว <laughs> อย่างนี้เลยเหรอคะไม่ได้ใส่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอ้าวเดี๋ยวทักทายเลือกทักทายสำหรับผู้กำลังรับชมกันอยู่นะคะในขณะนี้ที่อยู่ที่บ้านเจาะลึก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 ลงไปกับรายการของเราค่ะเจาะลึกอ่ะคุณตรีมา
ครับผม
อ่า
เจาะลึกๆว่าอันนี้ยังไงครับผม
อ่า อ่าคุณอ่านดิฉันอ่านเองแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวนะ
ใครมีคำถามพิมพ์มาค่ะใครอยากจะถามเกสคนพิเศษของดิฉันในขณะนี้
ตอนนี้ทุกคนหัวเราะอย่างเดียวเลยครับผม
ให้คุณ หัวอะไรคะเนี่ย
หัวหัวขวนเราสองคนนี่แหละครับ
คุณรู้ได้ยังไงคำว่าหัวขวนหมายความว่าอะไร
หัวขวนก็คือหัวเราะหนักมากครับ
อ่าหัวเราะหนักมากเดี๋ยวดิฉันจะตั้งคำถามเองเลยแล้วกันนะคะมีคุณปิยนันท์บอกว่ากางเกงในม้าสีแดงค่ะเอา
ห้าว
ที่ว่าจังสัน
ใส่ว่าบ่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เดียวละพ่อ
ว่า
อ่า และก็มีคำถามผู้ที่กำลังอยากถามพิมพ์มาค่ะน้องปอจะอ่านให้ฟังค่ะสำหรับคำถามในขณะนี้คุณหล่อมากค่ะวันนี้
ขอบคุณครับ
มากี่ครั้งแล้วที่โกสุมพิสัย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ที่สองไหม
คุณรู้ไหมว่าที่คุณได้มาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
อ่าเพราะว่าผู้ใหญ่ที่นี่น่ารักครับ
ผิดค่ะดิฉันโอนตังไปให้เติมน้ำมันแล้วให้คุณมาค่ะว้ายไม่ใช่ค่ะเอาที <laughs> ถ้าดิฉันนั่งตรงนั้นเห็นกางเกงในเลยนะคะเนี่ยนี่ก็เลยเป็นสาเหตุของดิฉันต้องนั่งตรงนี้ป้าทุกคนน่ะ
ว่า
request คุณกลับมา
อ๋อขอบคุณมากๆที่สำคัญก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่นี่ด้วยแหละครับถ้าผู้ใหญ่ไม่ไม่ให้อ่าการอนุมัติเราก็ไม่ได้มาอีกแน่
รักไหม ค่ะ อืม ค่ะ นอกเหนือจากผู้ใหญ่แล้วก่อนที่จะถึงผู้ใหญ่ต้องถึงกำนันด้วยนะ
ๆอ๋อครับผม
<laughs> คุณคะ
โอ้ย
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมสี่แสนคนนะคะ
ใช่ครับผม
คุณตรีมีคนถามมาอันนี้ที่ชอบมากคำถาม
กดแชร์เยอะๆนะครับใครแชร์จะได้รับลุ้นรับรางวัลกับพวกเรา
นะ รางวัลวันนี้เป็นอะไรคะ
เรามีหลายหลากหลากหลายรางวัล
เมื่อกี้คุณเซ็นอะไรไปบ้าง
มีกระเป๋ากับนาฬิกา
แล้วคุณเซ็นอะไรอีก
ก็มีกระเป๋ากับนาฬิกา
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> ที่ฉันชอบมากเลยค่ะคำถามนี้ก่อนที่จะเข้าสู่การร้องเพลงของคุณ มีคำถามจากคุณตุ้มนะคะบอกว่า
ครับผม
น้องตรีอันนี้จริงจังนะ
ครับผม
ปวดฉี่ไหมอีอีเอ้า
ไปฉี่มาแล้วครับก่อนจะเข้า
โอเคอันนี้คือคำตอบ ฉี่
ตีจะมีคำถามว่าตีจะมีละครอีกไหมต้องรอดูปีหน้านะครับผมต้องรอดูปีหน้าอีกที
ฮะ อ่า ค่ะ ปีหน้า
ครับผม
ปีหน้าเดี๋ยวกลับมาอีกทีอ่ะแล้วปีนี้ละครเล่นหรือยังคะ
เล่นไปแล้ว
ออกฉายหรือยังคะ
ออกฉายทั้งตู้เย็นไปแล้วครับผม <laughs> ตื่นตื่น
ต้องชอบให้ผู้ชายจับมือตลอดเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นอย่างนี้เรา
โอ้โห
เป็นหยาบๆนะคะมือเนี่ยว้ายโอเคไหนไหนคำถามต่อไปมีใครมาบ้างไหนเสียงหัวเราะมาคุณอีฟอีฟบอก
เขาบอก มีคำถามว่า
อยากอยู่หน้าเวทีจังเลยนะคะ เอฟ ซี ที่นี่ก็ไม่ได้อยู่หน้าเวทีนะอยู่ข้างเวทีกันทุกคนเลย
มา อยู่ข้างเวทีกันตรงนี้
<laughs> อุ้ยเสียงหัวเราะ
อะไรฮะ
เออถ้าเกิดว่ามีคนถามมาค่ะคุณตรีค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าต้องเลือกรถสักคันหนึ่งอย่าง Isuzu คุณตรีจะเลือกรถสีอะไรคะ
เอาความจริงผมเป็นคนชอบรถสีพื้นๆครับ <laughs> ก็เป็นคนชอบรถสีขาวกับสีดำครับ
เสียงพื้นพื้นพื้นนี้ไหมคะ คนละพื้นนะคะ เออทำไมคุณแบบ
แต่จริงๆผมถูกโฉลกกับรถสีดำมากกว่าสีขาว
อ่าแล้วแต่ว่าชอบสีขาว
แต่ใจอะชอบสีขาวมากกว่าสีดำใช่
มากกว่าสีดำแต่ว่าเอาจริงๆเป็นสีดำมากกว่าสีขาว
ใช่
แล้วหมอดูทักสีขาวหรือสีดำ
มาดูก็ถ้าถ้าถ้าไปดูตามหลักเกณฑ์เลยเอาความจริงก็คือจะเป็นสีดำที่ถูกโฉลก
แต่ว่าสีขาวก็ก็ยังชอบอยู่
แต่ สีขาวก็คือเป็นสีที่ชอบครับผม
เออวันนี้ก็เลยใส่ทั้งขาวและก็ดำไหนน
ใช่ผสมกันไปเลย
ลุกขึ้นให้หน่อยสิคะวันนี้หล่อมากเลยนะคะโอป้าวันนี้หล่อมากๆเลยนะคะสีดำล้วนเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อาจจะมีซีดบ้างเพราะใส่เยอะ
จะหล่อเลยจับนั่นจับนี่ไม่ได้เลยแบบเออ
นะครับผม ก็
อ่า
อ่าก็ชอบรถสีดำแต่ก็เอ็นดูสีขาว
ชอบรถสีดำ เอ็นดูสีขาว
ครับผม
งั้นก็ขี่ขับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แล้วก็คนเดียวจะขับยังไงนะสอง
อ๋อถ้าให้เลือกเออ
งั้นก็ให้อีซูซูออกมาเป็น two-tone ได้ไหมฮะ
เออได้ได้
ขาวดำ
ความความคิดดีนะคุณผู้ชมคะ
ครับผม
ใครที่บอกว่าเลือกเลือกเลือกไม่ถูกทั้งสีขาวและสีดำเลย
ใช่ ทำเป็น two-tone ออกมามีแบบ paint ลายแบบเท่ๆ
นะ
เออ
อย่างนี้นี่เองเนี่ยเป็นคำตอบของพรีเซนเตอร์คนต่อไปเอ
<laughs>
อถ้าเกิดว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Isuzu คุณคุณจะทำอะไรก่อนเพื่อน
ครับผม
คุณจะอยากทำอะไรให้โลกได้รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Isuzu
อันดับแรกผมก็จะโพสต์ Facebook บอกแล้วว่า <laughs>
<laughs> ดีใจว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ครับผมผมก็จะโพสต์ Facebook บอกเลยผมได้เป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยคุณ ครับ
อีซูซุแล้ว
ครับนะ Isuzu แล้ว
ครับผม
อย่างนี้นี่เองนะคะ
โอ้ยวาสนาไม่น่าจะถึงครับผม
มีคนถามมาค่ะว่า
ครับผม
ตอนนี้คุณตรีนั้นนะคะเอ่อมีแฟนกี่คนคะ
โอ้ย
มีแฟนหรือยังคะอันนี้คือคำถามที่
แฟนไม่มีเป็นตัวตน
แล้วมีเป็นผีสางอย่างเงี้ยเหรอ
แฟนไม่มีเป็นตัวตนแต่มีคนคุยประมาณแสนสาม
โอ้
<laughs> หยอกหยอกหยอก จริงๆไม่มี เราไว้เจ้าของไว้ก่อน
ฮะ เหรอเหรอเหรอตอนนี้
ใช่เอาเวลาไหนไปคุยอ่ะถามตรงๆ
ซุปตาซุปตา
เพราะประมาณว่าแค่ไม่ตอบแฟนคลับนี่ผมก็มีปัญหาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา ยุ่งไงยุ่งจริงๆเขาเป็นซุปตาระดับตำนานวันนี้นะคะอ่ะวันนี้ถามอีกสักหนึ่งอย่างนะคะว่า
ครับ
อะไรอะไรทำไม
อะไรนะนะเขาบอกว่า
ทั้งทั้งอ่านเหมือนอะไร
คู่นี้ฮากระจายมากน้ำหมากกระจายว่างั้น
เออ เขาว่าเราแก่เหรอคะ
น้ำไม่น้ำหมากเขา
อ๋อนะ <laughs> ขอบคุณค่ะกล้องไหนวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะถ้าเกิดว่ามีอีกคำถามหนึ่งค่ะเกี่ยวกับน้องตรีวันนี้นะคะ มีคนถามมาว่า ถ้าจะให้หอมแก้มม้าออกรายการเจาะลึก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 คุณจะหอมแก้มอะไรของม้าอ่าเชิญค่ะ
เอา เจ้ามีแก้มใดเนี่ยแต่มันหอมแก้มใดเพิ่นวะ
แก้มตอบ
แก้มตอบ
<laughs> ถ้าจะให้หอมมาป้าป้าจะเลือกหอมเวลาไหน
หอมเวลาไหน
เออด้วย
ถ้าถ้าสมมุติว่ามาม่าเป็นแฟนป๊าป๊านะครับ
สมมุติอีกแล้วทำไมต้องสมมุติวะเนี่ย ไม่เอาจริงเลย
ก็หอมได้ทุกเวลา
นี่มันสองปีแล้วนะ
ทุกทุกเวลาที่อยากจะหอมก็หอมได้หมดถ้าเกิดว่าเป็นคน
ได้นะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้หอม
<laughs>
<laughs> อย่าไปบอกเขาสิ
ผมไปไม่เป็นเลยครับเวลาผมเจอหมามาปอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมว่าผมเป็นคนที่ลื่นมากเลยนะผมเจอหมามาปอเนี่ยผม
ฝืดเลย
ผมฝืดเลยอ่ะ
โอ้ย นี่เรามีนี่ศูนย์บริการตรวจเช็ค
ครับผมตัวเช็ค
อ่า
รู้สึกช่วงล่างผมจะไม่ค่อยดีแล้วแหละช่วงนี้นะผมว่า
อ่าเวลาตรวจเช็คขอท่าตรวจเช็คช่วงล่างหน่อยสำหรับคุณตรีว่าการตรวจเช็คช่วงล่างของคุณตรีจะกางขา
หรือการ
กว้างแค่ไหนอ่ะพร้อมแล้วเชิญค่ะตรวจเช็คช่วงล่าง
คุณ
ทำไม
เราก็เลขสามกันแล้วเด้
ทำไมอ่ะ
คุณจะมันย่อๆยืดยืดอย่างนี้กลางๆหุบๆมันไม่ได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรดิฉันมีน้ำมันหล่อลื่นอยู่ค่ะ เข่าเข่าได้อยู่อ่ะอ่ะมามาอ่ะ
หัวเข่าไม่ค่อย อาจจะโรคเป็นโรคเกาเลย
ได้เห็น โรคเกาเกาไม่เป็นไรเการักเตง <laughs> อ่ะนี่คือท่าตรวจเช็คช่วงล่าง
ตรวจเช็คช่วงล่างใช่ไหมฮะเอาเขาเรียกไม่ใช่ว่าเราเป็นตรวจเช็คช่วงล่างเป็นการบริหารช่วงล่างดีกว่า
อ่ะทำไงทำไง อ่ายังไงบริหารเหรอ
อันนี้ สาวๆทุกคนก็จะชอบว่ากระชับต้นขาแล้วก็ก้น
อ่า
อ่ะ
ยังไงคะ
มามาทำท่าย่อย่อขาลงครับย่อขาลง
จังหวะจืดใจส่วนกันไป
อ๋อย่อนะย่อนะ
สิยืนอยู่เฮ็ดอิหยั
ค้างไว้ครับ
ง
ค้างไว้
แล้วปลาค้างไหม
ไม่ มามาค้างไว้คนเดียวพอ
อ่า
ค้างไว้ครับ
ต้องกางอีกไหมขา
กางไม่ได้ครับเพราะมามาใส่กระโปรงครับ
ทำไม มาไม่ได้ใส่กางเกงเอาเอาอีกแล้ว ตลอดเลยแอดชอบไหมชอบไหม
เสียงเตือนดังเลย
อ้าววิธีการอย่างนี้ก็อย่าลืมทุกคนแฟนคลับทุกคนที่อยู่ในห้องส่งก็ลุกพร้อมกันนะคะ
เขาเรียกว่าบริหารช่วงล่างจริงๆก็คือการ
อ่าอ่า
มันเป็นท่ากายบริหาร
อ๋อ
ง่ายๆนะครับผมก็คือย่อแล้วก็ยืด
ย่อยืดย่อ
ย่อ ยืดแต่ถ้าบริหารอย่างช่วงบนขึ้นมานิดนึง
ยืด ทำไงทำไง
ข้างบนขึ้นมาเราก็จะค่อยๆ
ฮะ
ค่อยๆขยับนิดนึงเอาเราเราจะเราจะเอาไปแค่นี้
เขาค่อยขยับ อ๋อ อ่าอย่างนี้นะทำไงเดี๋ยวให้ผู้การมาทำด้วย
อ่าไปแค่นี้นะครับมามา <laughs>
ผู้การวันนี้ request เรามาสองคนมาเชิญค่ะคุณ
อ่ะขอเรียนเชิญท่านผู้การครับปรบมือให้กับท่านผู้การด้วยฮะ
เอาคุณคุณคุณไม่มาไม่มาเรากลับค่ะเอ้ยผู้การวันมาค่ะพอดีเลย
เสียงปรบมือให้กับท่านผู้การของเราด้วยฮะ
เอามาค่ะ อ่างั้นกลับไป
โอเคครับผมเนี่ยแล้วเดี๋ยว
ไป มา มาอ่ะเอวนะเอวนะเอวนะ
อ่าการบริหารช่วงเอว
พร้อมพร้อม
บริหารช่วงเอวเราจะแบบแบบเอาเอาเอาเป็นวงก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะ
หมุนครับหมุน
หมุนหมุนหมุน
ครับผมหมุนครับ โอ้โหนี่รู้สึกว่าเส้นไม่ค่อยได้บริหารใช่ไหมฮะเอาหมุนหมุนไปแล้วหมุนกลับครับ
ไม่ไหวไหว ป้าป้าไม่ยอมกลับบ้านสักทีเนี่ย
เราไปแค่นี้เอาเรา
หน้าไปไหมหน้าไปไหมอ๋อไปเร็วไหมเร็วไหม
เร็วเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
ครับผม
ให้ให้เกียรติชุดลาตายเจด้วย
เออลาตี อันนี้ทำผมตั้งแต่
ตีห้า
ตีห้าได้แค่นี้นะฮะ เพราะช่างลุมประมาณสิบกว่าคนทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันอีกช่างตีกันอยู่ข้างใน
ประทานโทษนะคะช่างดิฉันจ้างเอ่อหรือว่าเอาเรียก request เชนลงมาเขาไม่ดูแลศิลปินเลยค่ะ
ไม่ดูแลศิลปินเลยครับมาดูแลมาม้าปออย่างเดียวเลยครับช่าง
เขาไปดูแล ทำไมอะคะ
ช่างลุมเอ่อ costume ผมลุมมาม้าปออยู่คนเดียวทะเลาะกับผมมาม้าเนี่ยนะฮะ
ลุมตบเหรอคะ
ลุม
เฮ้ยอ่ะมาคุยอะไรเกี่ยวกับรถบ้างอะ
เอาคุยกันต่อ คุยกันเรื่องรถบ้างดีกว่าป่ะ
ขึ้นรถอันดับแรกคุณตรีจะทำอะไรก่อนคะ
ขึ้นรถเอาขึ้นรถขึ้นรถ
ก็เป็นคำถามไง
ขึ้นรถเสร็จขึ้นรถก็ต้องเสียบกุญแจครับ
เสียบกุญแจแล้วคุณไปยังไงต่อ
เสียบกุญแจแล้วก็บิดกุญแจ
ไปยังไงอีก
แล้วก็สตาร์ท
เวลาขับขับเร็วไหมคะ
ผมเป็นคน ขับรถไม่เร็วมากครับประมาณ
ค่ะ
ร้อยสิบร้อยยี่ประมาณนี้
ถือว่าเร็วอยู่นะคะ
เอาเร็วเหรอ
มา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 
อันนี้บอกว่าธรรมดาของผมมากเลยนะ
ตำรวจจับนะคะ
เอาเหรอ
ระวังระวัง
ขอโทษครับผมผมว่าแล้ววันนั้นผมขี่รถไปผมว่าผมขี่รถไม่เร็วนะผมขับรถกลับบ้านวันนั้นน่ะ
ไม่ ทำไมทำไม ค่ะ ฮะ
แต่ขี่ขี่ไปนี่ผมก็ลืมดูไมค์ไงผมขี่ขี่ไปผมวันนั้นถนนมันมืดมากเลยแต่ผมเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือแสงฟับ
เอออะไรอะไรอะไร
โดนแล้วครับผม
กระสือกระสือ
ไม่ใช่ครับ
อะไรคะ
กล้องตรวจจับความเร็ว หันมาดูมาอีกที
<laughs> เออ ฮะไม่
ร้อยสี่ครับผม
อุ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้ชอบร้อยสี่
ร้อยสี่
อ่าชอบเลขสี่ไหมคะ
แล้วชอบสี่ครับผม
พรุ่งนี้อย่าลืมวิ่งสี่นะคะ
อ่า
วันที่สิบหกไงอ่าโอเค
อ่าเหรอ วิ่งสี่
ค่ะมันเกี่ยวกับรถนะคะเนี่ยเป็นคำถามแล้วนะ
ไม่เกี่ยวนะฮะเนี่ยห้าสี่ศูนย์พอดีเนี่ย
เอาแล้วสิเอาสินี่บอกไปแล้วนะคะเลขอะไรนะคะ ห้าสี่ศูนย์นะคะเดี๋ยวเราจะมาถามในช่วงท้ายแล้วกันค่ะคุยเรื่องรถแล้วเรียบร้อยวันนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ดาวรถเนี่ยเงินในบัญชีของคุณตรีชัยณรงค์มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ห้าสี่ศูนย์ ครับ ไม่มี
ได้ไหมคะผู้จัดการ เพราะว่าเราดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะไอ
เอาดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็บอกว่ามาตัวเปล่าก็ดาวได้
้ นาตัวเปล่าก็ดาวได้ถ้ามาที่นี่
ใช่ไหมที่เพราะว่าที่นี่ใจดี
อ่า ใช่
นะครับผมคุยกันง่ายๆ
ง่ายมาก
เรามีทางออกให้กับท่าน
นะปกตินอนคุยนอนคุย
นะฮะคุยกันง่ายๆโอ้ ครับผม
นอน
เอานอนนอนครับนอน
คุณตรีต่อไปจะร้องเพลงอะไรคะโอ้ผีก็มา เอออาเออไม่ได้ผมฟาร่าแตกมาวันนี้เออ
อ่าคืนนี้ สวดกี่โมงครับ
เอ้ยยังไม่ตายค่ะเอาอีกแล้วเออขอขอโทษนะคะผู้จัดการเมเน่ที่ผมมันเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าคนมันดื้อค่ะอ่ะ
ครับผม
วันนี้มีเพลงบทเพลงมาก่อนที่จะไปให้คุณตรีชัยณรงค์ได้ไปพูดคุยเดี๋ยวเราไปดูรถสักคันหนึ่งก่อน
ไปดูรถกันก่อน
วันนี้เรามีรถสวยๆที่คุณชอบเลยสีดำเลยเนี่ยคุณนะ
สีดำ สีดำ
สวยมากอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า
ครับ สีดำตรงไหนเนี่ย
เออดำนั่นแหละดำตรง
มองให้มันเป็นดำ
ดำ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 
เดี๋ยว มาม่าปอสายตายังดีอยู่ใช่ไหมครับผม
ดำดำ ทำไมอ่ะ สีดำ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้จะเป็นดำกระจังหน้าดำ
ใช่ตรงนี้ดำแต่กระจังหน้าฉันไม่ทราบ
อยากได้จังเลย
ทำไมอยากได้วันนี้อย่างที่บอกว่าเงินไม่มีในบัญชีคุณก็สามารถดาวได้นะที่รักนะ
เงินไม่มีไม่เป็นไรเข้ามาคุยกับเราได้ที่นี่ใจดี
อ่า ได้เอ้า ไปดูไปดูไปดูว่าเป็นอย่างไรอ่า วันนี้ด้านหน้ากระจังหน้าค่ะวันนี้พลานุภาพพลิกโลกอันนี้คือชื่อนิยามของเขาค่ะ
ครับผม
Infinite Potential นี่แหละค่ะความสวยงามเครื่องยนต์มีสองแบบพ่อ
มามา present มาสิ มามา present มาสิว่าเขาดียังไง
อ่ะเสียง present มา
มา
อ่ะ เครื่องยนต์นะคะในส่วนของเครื่องยนต์ในครั้งนี้คุณลูกค้าทุกท่านจะได้เลือกอยู่ที่สองรูปแบบค่ะ
ครับผม
หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็สอง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
ครับผม
นวัตกรรมเปลี่ยนโลกเป็นขนลุกไหม
ฮะขนลุก
ได้ไหมเสียงนี้ได้ไหม
ขนลุกปวดท้องมากเลยเหรอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ว้า ฟังก่อนฟังก่อนค่อยไปวันนี้สำหรับรถของเรานะคะเป็นรถที่ยอดนิยมที่สุดดอกเบี้ยพิเศษในช่วงเดือนกันยายนนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ค่ะหากคุณจองในช่วงนี้และก็โทรหาเราในช่วงนี้คุณจะได้มาถ่ายภาพสวยๆหล่อๆคู่กับศิลปินนะคะแกรมมี่โกลด์นี่เลยคือซุปตาซุปตากับเจ้าของซิงเกิลค่าน้ำนมค่ะ
ไม่ใช่ มันแปลว่าฮัก
เอ้ย
แหมก็จำได้แต่ค่าน้ำนมกับคู่ขนานนั่นแหละนะ
ก็นั่นแหละอันนั้นแหละก็คุณเป็นคนร้องให้ดิฉันฟังนี่ค่ะสำหรับเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์สะอาด Blue Power ค่ะเพราะฉะนั้นเองจะประหยัดน้ำมันมากที่สุดค่ะนี่คือความพิเศษของเราเลือกข้อเสนอพิเศษพิเศษดาวเริ่มต้น
ครับผม ครับผม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าอ่าพิเศษ
อ๋อเราหลุดเฟรมครับ
ฮะ
เราหลุดเฟรม
หลุดเฟรมเหรอ
หลุดเฟรม
อย่างนี้เหรอได้ไหม
ครับผมเมื่อกี้ตกเฟรม
ได้ไหม อ๋อ
นี่
ด้านนี้ด้านนี้พ่อด้านนี้
โอเคจัดแม่
ด้านนี้ได้ไหมได้ไหมหรือต้องเข้าในรถอ๋อ
อ่ะหมด
โอเคค่ะจ้าวันนี้ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลกหากป๊าป๊าชอบมีสองหลายรูปแบบแบบเตี้ยแบบเตี้ยมีนะ
ครับ แบบเตี้ยก็มี
แบบรถยกสูงแบบนี้
แบบเมบเมบใช่ไหม
เมมคือแบบรถแต่งคล้ายๆกับรถแต่งไงชอบมา
เมบเมบ เมบ ครับผมอ๋ออย่างนั้นก็เท่ใช่ใช่อีซูซูจะมีรุ่นหนึ่งที่เขาแบบมีชุดแต่งให้เรียบร้อยคือโตนใจวัยรุ่นเลยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่ม
อย่างนั้นก็เท่ ใช่ โดน อ่า
ออกปุ๊บขี่ไปอวดสาวได้เลย
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
นั่นไง
นี่คือโปรโมชั่นในช่วงนี้
สุดยอดที่สุด
ไม่เคยมีที่ไหนได้
นะครับผม
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแจกของขวัญดีกว่า
เรามาแจกของรางวัลกันดีกว่า
ใช่ใช่ของรางวัลของเราเรากลับมา
บอกแล้วนอกจากว่าเราจะมีรถสวยๆให้ท่านได้ชม
อ่า ค่ะ
นะครับผมเรายังมีของรางวัล ไว้แจกท่านด้วย
เอ้าเดี๋ยวเราแจกกันก่อนยอดแชร์อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณอาร์ตดูให้หน่อยหลังแชทกดไหนดีปอพ่อ
ณเวลานี้กดแชร์ออกไปสักคนละหนึ่งแชร์ครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้กดแค่ตรงคำว่าแชร์กดแชร์ออกไปเลยเนี่ยอ่าไม่ใช่อีซูซุไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กำลังจะแซวกำลังจะแซว
ไม่ใช่ไม่ใช่แชร์เสร็จสับเรียบร้อยกดมาเลขหนึ่งล้างแชทกันหน่อยเดี๋ยวเราแจกของขวัญเลยแล้วกันค่ะ
แจกของขวัญก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะไปฟังเพลง
ใช
นะค่รับ
แน่เอาเป็นว่าให้นาฬิกาสวยหรูกันก่อนสักประมาณ
อ่า
แปดสิบกว่าท่านก่อน
เป็นนาฬิกาข้อมือ
นะโอ้เอานาฬิกาข้อมือมา สวยไหมพ่อ
นาฬิกาข้อมือจะเป็นแบบนี้
พ่อนาฬิกาข้อมือค่ะที่มีลายเซ็นของคุณตรีชัยณรงค์พร้อมที่จะไปเซ็นออกรถได้เลยนะคะเอาเป็นว่าคำถามนี้ไม่มีอะไรมาก
เอาห้อยคอได้
เออไม่ใช่พระ ไม่ใช่พระให้พิมพ์เลยละกันพิมพ์คำว่าอีซูซุโกสุมตามด้วยนาฬิกานับไปเลยสามท่านนะคะคุณสุ่มแจกเลยคุณอาร์ตพร้อมแล้วพิมพ์ค่ะอีซูซุโกสุมพร้อมด้วยนาฬิกา
อีซูซุโกสุมพร้อมด้วยนาฬิกาอีซูซุโกสุมพร้อมด้วยคำว่านาฬิกานะครับผม เราจะสุ่มแจกกันนะฮะ เฮ้ย ว่าไงว่าไปเออเย่เฮ้ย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 แล้วแม่
อ่า มาถือให้ป้าป้าเป็นคนร้องเพลงนี้ พิมพ์มาเลยค่ะอีซูซุโกสุมตามด้วยนาฬิกาสามท่านเอาไปค่ะขึ้นมาเด้งปั๊บจับไปทันทีค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณคุณนะคะได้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 ทักหาแอดมินค่ะกติกาง่ายๆหากคุณเป็นผู้โชคดีแคปหน้าจอแล้วทักแอดมินนะคะส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยแอดมินจะทำการจัดส่งของขวัญวันนี้เป็นนาฬิกาที่มีลายเซ็นคุณตรีชัยณรงค์ค่ะมาให้กับคุณคุณทุกท่านนะคะได้เลือกกันอยากได้คุณชาลินีไปค่ะสวัสดีค่ะแม่เป็นแฟนคลับจากจังหวัดสงขลาสงขลาพี่น้อง